พี่พีร้านเรารับ e-tax ไหมปีเนี้ย
ปีนี้รับ ปีที่แล้วก็รับ ถ้ารัฐบาลมีอีกปีหน้าก็รับ เพราะฉะนั้นปีนี้รับนะ ระบบเสร็จแล้วพร้อมให้บริการ
แล้วมีสินค้าอะไรบ้างอะที่ร่วมรายการของร้านเราอะ
สินค้าที่ร่วมรายการ e-TAX มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง 1 ครับ ยางรถยนต์ทั้งร้านทุกเส้นครับ สามารถร่วมรายการ e-TAX ได้ครับ 2 นะครับโช้คอัพทุกแบรนด์นะครับ เรามีจำหน่ายและรองรับ e-TAX ครับ มาดูว่ามีแบรนด์อะไรบ้างครับ
Hdrive Tein Profender Silver Kayaba Showa Tohiko มีครบทุกแบรนด์ครับ
3 ผ้าเบรกเรามีรองรับทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็รองรับ e-TAX ด้วยนะครับ พร้อมให้บริการเพื่อนๆครับผม 4 ระบบช่วงล่างครับ เรามีพร้อมบริการให้เพื่อนๆรองรับ e-TAX เรียบร้อยแล้วครับ 5 น้ำมันเครื่องก็รองรับลดหย่อนภาษี e-TAX นะครับ มาดูว่าเรามีแบรนด์อะไรบ้าง Motul Eneos Castrol Total ก็มีจำหน่ายครับตื้อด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 ื้อ <laughs> ปตทเพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย 6 แบตเตอรี่ก็สามารถลดหย่อน e-TAX ได้เหมือนกันครับ 7 หรือจะเป็น service หรือบริการที่เกี่ยวกับการซ่อมรถยนต์ทั้งหมดนะครับ ก็สามารถลดหย่อนภาษี e-TAX ได้เหมือนกันครับ 8 พนักงานทุกคนครับ พร้อมให้บริการลดหย่อนภาษีลูกค้า e-TAX แล้วครับ